ด่วนศาลมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องปมเสนอชื่อพิธาโหวตนายกซ้ำ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อพิจารณากรณีผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม กรณีรัฐสภามีมติตีความว่าการเสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ให้ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบที่สองเป็นญัตติทั่วไปต้องห้ามนำเสนอญัตติซ้ำอีกตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของผู้ร้องเรียนตามรัฐธรรมนูญมาตรา สาม วรรค สอง มาตรา ห้า วรรค หนึ่ง มาตรา ยี่สิบห้า วรรค สาม และมาตรา ยี่สิบเจ็ด หรือไม่ พร้อมกับมีคำขอให้ชะลอการโหวตนายกออกไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย โดยเป็นการพิจารณาต่อเนื่องมาจากการประชุมเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมภายหลังเห็นว่าคำร้องนี้มีประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและมีประเด็นเชิงหลักการการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมจึงให้เลื่อนการพิจารณาสั่งรับคำร้องและให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณา ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยเมื่อมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาแล้วคำขออื่นย่อมเป็นอันตกไป